ขอบคุณครับรางวัลใช่ไหมก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัลที่มอบให้นะครับ ก็เป็นปีแรกที่ The News จัดนะครับก็ได้รางวัลนี้เป็นรางวัลพิธีกรฝีปากดี
เออ
นะฮะก็โอเคนะครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าดีคือ The News อะไรเงี้ยก็เห็นน่ารักดี
รางวัลพิธีกร
ชื่อรางวัล
ฝีปาก
ฝีปากดี
ชื่อรางวัลเป็นไงบ้างคะสมแบบ
ครับ
มันใช่เลย
มันใช่เลย
ก็ไม่ได้ปากดีขนาดนั้นนะ <laughs> ใจดีเป็นคนใจดี
ค่ะเหมือนพักร้อนกลับมาก็มีแต่สิ่งดีๆเนาะพี่หนุ่ม
เหรอ
มันก็ได้รางวัลออกงานพรีเซนเตอร์
ก็โอเคก็ถือว่าโอเค ครับ
ค่ะตอนนี้หลายคนเรียกพี่หนุ่มว่าหน่วงหมดแล้วอ่ะพี่หนุ่มน้องๆ
นี่
ใช่
เด็กๆเรียกหน่วงหมดแล้วรู้สึกไงบ้าง
เออพี่หน่วงพี่หน่วง
เขาก็เรียกพี่หน่วงพี่หน่วง <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณพระสุด้วยนะครับพระสุเขาวาดการ์ตูนพี่หน่วงขึ้นมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถอดแบบมาจากตัวพี่คนก็เลยเรียกพี่หน่วงพี่หน่วงอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับ
มีหลายชื่อมากเลยนะคะ
ใช่มีครูกะปิก็มีพี่หน่วงมีอาหวังอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
แล้ว
<laughs> แต่ละชื่อ
ตอนนี้ร้อยชื่อหรือยังพี่หนุ่มเป็นหนุ่มร้อยชื่อหรือยังคะ
อย่างมีเนี่ย มีประมาณ3ชื่อ4ชื่อเนี่ยแหละครับประมาณนี้
แล้วหลังจากไปพักร้อนมาเป็นยังไงคะมันเป็นช่วง
ครับ
reboot ช่วงเติมพลังหรือยังไงคะพี่หนุ่ม
โอ้โหก็สนุกมากแล้วก็ happy มากนะครับก็อยากจะเชิญชวน คนไทยทุกคนเนี่ยถ้าคิดว่าแบบปีใหม่เนี่ยอยากไปเที่ยวไหนอยากให้ไปเที่ยวน่านด้วย
อืม
หรือถ้าคุณมีโอกาสวันหนึ่งได้ไปอยากให้ไปเพราะพี่เองไม่เคยไปเลยพอไปมารู้สึกโอ้โหแบบ ชอบมากประทับใจมาก มันแบบ มันเป็นเมืองน่ารักนะฮะเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถนนสวยมาก
แต่ว่ามีแผนต่อไปแล้ว
มี
อย่างทริปนี้มันบู๊พลังเราขนาดไหนพี่
โอ้ทริปนี้แหละครับก็ถือว่าได้พักผ่อนสมองถึงแม้ว่าจะไปประมาณสัก3วันแต่อย่างน้อย3วันนี้เราก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกจากสารบบเลยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวไม่ได้ดูอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าได้ฟื้นฟูเยอะเหมือนกัน
อันนี้คือมันเป็นกฎของเราหรือยังไงพี่หนุ่มว่าเราจะ
ในการหยุดยาวเป็นเวลา
ฮะ
ต้องแบบมีการแบบไปพักสมองเราพักใจเราหน่อยอะไรเงี้ย
คือจริงๆทำงานมาเนี่ยน้อยน้อยมากๆที่จะมีโอกาสได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วยิ่งช่วงแบบหลายๆปีหลังมาเนี่ยไม่ได้หยุดเลยก็คือจะแบบทำอยู่หน้าจอตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ พอครั้งนี้ได้มีโอกาสก็อย่างน้อยก็ประมาณสัก ถ้าเกิดว่าหยุดเอาจริงๆนะฮะก็ประมาณ9วัน
อืม
ประมาณ9วันแต่ว่า หยุดทำงานไปประมาณ5วัน
ปีนี้พี่หนุ่ม
การ จะหยุดงานหลายๆวันของพี่ยากนะยากขนาดไหนใช่
มันต้องคิดหนักคิดอะไรหนักขนาด
หายไม่ได้เลยนะแฟนคลับตาม
โอ้โห ก็ขอบคุณมากนะครับที่หลายๆคนแบบคิดถึงแล้วก็อยากให้กลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีก็ เครื่องจักรมันก็ต้องมีพักบ้างนะเนอะแต่เราเป็นมนุษย์ก็อาจจะต้องขอความเห็นใจนิดนึงอะไรเงี้ยก็ขอพักสักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็กลับมาไม่ได้ไปไหนครับ
กลับมานี่มือถือพอเช็คปุ๊บก็คนลูกศิษย์อะไรตามหาเยอะไหมคะ
กี่ไลน์
ก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าขึ้นมาแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของข่าวมีข่าวนี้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 อันนี้ข่าวนี้อันนี้ก็แต่แบบเราก็โอเคเราไม่ได้ดูเลยอะไรเงี้ยจนบางทีแบบกลับมาแค่5วันอะ ตามข่าวแทบไม่ทัน
ไวมาก
ไวมากคือข่าวไปนี่คนนี้กำลังจะโดนออกหมายจับคนนี้ออกหมายจับแล้วคนนี้กำลังรออยู่กำลังจะออกหมายจับออกหมายเรียกอะไรเงี้ยโอ้โหมันก็เยอะมากเลย
เออ
ค่ะว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี
โอ้ไม่ละครับอย่าเรียกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าฟังแล้วน่ากลัว
เออ
ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในกระบอกเสียงแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำรายการอยู่หน้าสื่อก็เป็นกระบอกเสียงรวมถึงหลังบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นกระบอกเสียงกับประชาชนอยู่แล้ว
มาเฟียวงการสื่อนี่ไม่เอาเนอะคำนี้นะพี่หนุ่มเนาะ
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับไม่อยากจะเป็นมาเฟียไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่หนุ่มค่ะแฟนรายการบางคนบอกว่าพี่หนุ่มผมยาวแล้วหรือว่ามันไรโอเรื่องผมอะ
อืม
ไม่คื
ตัดไม่ตัดเลยคนแซ่บเยอะ
อผมยาวเนี่ยเพราะว่า อยากจะปล่อยเพราะนี่เป็นเล็มออกไปหน่อยแล้วด้วยนะ
เออ
คือถ้าคนสังเกตจริงๆเนี่ยตอนที่อยู่ที่น่านผมจะยาวเป็นพิเศษโลโซเลยแต่แบบ
อ่า
อันนี้ก็แบบเริ่มเล็มๆออกไปบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ตัดออกไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความตั้งใจแบบนี้
คือเรารู้สึกว่าเราชอบกับทรงนี้หรือว่ายังไงคะ
คือจริงๆอ่ะเคยไว้ผมสั้นมาแล้วแบบผมสั้นแบบเกือบจะ skinhead ก็เคยไว้มาแล้วผมยาวผมรองทรงผมไว้หมดแล้วแต่ไม่เคยไว้ผมยาวๆเลยอะไรเงี้ย ก็เลยมีโอกาสก็เลยแบบ ลองไว้ดูก็กะว่าเดี๋ยวปีหน้าจะตัดอะไรเงี้ยประมาณสักเมษาอะไรอย่างเงี้ย
นานเหมือนกันนะ
ก็กะว่าจะปล่อยไว้แบบนั้นเลย อะไรนะฮะ
ป้าป้า
ได้ก็แซวบอกว่ากลับเกาหลี
ใช่ใช่ อ๋อไม่ได้เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็คือแค่ปล่อยไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่รู้สึกว่าตัวเองหล่อไหมตรงเนี้ยแบบเฮ้ยหล่อ
ไม่มันรู้สึกโทรมๆด้วยซ้ำแต่เราก็โอเคได้เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ เอาตรงคือแบบอยากเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าเอาตรงคือโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนอะถ้าเกิดว่ามองว่าสมัยก่อน
ค่ะ
ผู้ประกาศข่าวคนนั่งอ่านข่าวต้องนั่งเรียบร้อยเนียบๆผมสั้นๆสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมีรายงานข่าวผมว่ามันโลกเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะ
คือออกแบบสไตล์พี่หนุ่ม
มัน ก็เอาเป็นตัวเราดีกว่าอยากเป็นยังไงเราก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเรียกว่าอะไรทรงไลโอเหรอพี่
โอ้ไม่ ไลโอมันใช้ได้ดีอยู่แล้ว
อ่า
ไม่อยากโปรโมทมาก
เออถามเรื่องข่าวใหญ่หน่อยข่าวใหญ่เหมือนกันตึกเรา
สถานการณ์ช่องสามที่เรา
พระรามสี่
ข่าวของช่องสามเหรอครับ
ใช่ใช่
เรื่องอะไรฮะ
ที่เอาหลายๆ
ที่ปลดพนักงานไปเลย
อ๋อ
โครงสร้าง
ก็นี่ไงก็ตอบไปแล้วก็คือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าสำหรับผมอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เคยทำงานที่ช่องสามเนี่ย
อืม
แล้วก็ทำมาวันนี้ก็อาจจะแบบต้อง เหมือนกับถูกเล y off ออกไป
อืม
นะครับ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมเชื่อว่าพนักงานทุกคนของช่องสามเนี่ยเข้าใจนะครับ
ค่ะ
เข้าใจเพราะเอาตรงๆ สำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าบริษัททุกบริษัทเนี่ยต้องมีโครงสร้างของเขานะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือนโยบาย มันเป็นเรื่องปกติทั่วไปครับที่หนึ่งบริษัทเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ มันเหมือนกับต้นบอนไซอ่ะก็คือต้องมีการตกแต่งเพื่อให้ต้นมันเข้ารูปไม่งั้นก็จะไปไม่ได้มันเป็นเรื่อง ที่ปกติผมเชื่อทุกบริษัททุกช่องทุกสถานีก็มีลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่า มันไม่ได้มีข่าวออกมา
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคมันมีข่าวออกมาก็คนอาจจะมองว่า เอ้าทำไมทำเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไมถึงแบบว่าอันนี้ก็คือ เอากันตรงๆนะในสภาพเศรษฐกิจณตอนนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งด้วยว่า แต่ถ้าเปรียบเสมือนกับเราอาจจะเป็นโรคร้ายอ่ะ
อืม
บางครั้งการที่เราตัดขาข้างหนึ่งเพื่อพยุงชีวิตตัวเองให้มันรอดผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันจำเป็นต้องเป็น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของระบบเป็นเรื่องของนโยบายมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะมันเรื่องการที่ต้อง คงอยู่เอาไว้ซึ่งองค์กรเท่านั้นเอง
แต่เขาบอกว่ามันมี
กระทบไหมล่ะครับ กระทบโดยตรงเนี่ยคงไม่ได้กระทบอะไร นะครับแต่ว่าในมุมของ การทำข่าว อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้กระทบมากมายอะไร นะครับก็อาจจะมี คนนี้ที่เคยเขียนข่าวคู่กันคนที่อาจจะต้องออกไปคนนี้ก็ยังอยู่ก็ทำไป
เออ
เขาก็โหลดงานเขามากขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามระบบเป็นไปตามกลไกของบริษัทอยู่แล้ว
นอกจากพนักงานเห็นมันมีผู้ประกาศข่าวโดนด้วย
ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องของนโยบายเลย
เออ
นะครับแล้วจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นนโยบายภายใน
ค่ะ
ผมออกมาพูดมากก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
อืม
นะครับก็เอาไว้รอทางช่องเขาบอกเองดีกว่าอันนี้ผมบอกที่ผมไม่ทราบ
อ่า
เหมือนเขาเริ่มส่งอีเมลไปให้กันแล้วค่ะว่าใครเมื่อวานตอนเย็นตอน5 โมงเย็นเมื่อวาน
รู้ได้ยังไงอ่ะมันเป็นระบบข้างในนะ
ใช่
ไก่อ่าน
พี่ไก่
เหรอโอเคก็
รายงานค่ะ
อันนี้ก็ ผมขออนุญาตไม่พูดตรงนี้แล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องของทางช่องเขานะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือผมว่า ไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรเลยครับก็มันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างเป็นเรื่องของนโยบายที่ทุกๆบริษัทก็มีอย่างที่บอกไป ไม่ต้องตื่นตระหนกก็ ผมเชื่อว่าพนักงานที่ถูกเล y off ออกไปในบางคนเนี่ยก็เข้าใจนะครับเพราะว่าที่เขาออกไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกไปแบบตัวเปล่า
อ่าชดเชย
เขา ก็มีการชดเชยให้อย่างถูกอย่างควร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ
ตอนนี้การทำงานในช่องเปลี่ยนไปไหมคะพี่หนุ่ม วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้การทำงานในช่องเปลี่ยนไป
ผมว่าไม่เปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับผมว่าทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเอาตรงๆบางคนเองเนี่ย
อืม
พอออกไปอย่างผมเองเนี่ยมีพนักงานคนออกพนักงานของช่องออกไปในฝ่ายข่าวเขาก็กลับมาทำโหนกระแสให้ผมผมก็จ้างรถพิเศษทำ
อ่า อ่าอ่า
มันเขาก็ได้ทั้งเงินชดเชยไปแล้วก็ได้เงินเดือนใหม่กัน
ใหม่อีกเหมือนได้งานใหม่เลย
มัน ถ้าเราคิดบวกมันก็ดีอ่ะ
เออ
อย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นในแง่ลบดีกว่าครับ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณกปีอ่ะ
นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตค่ะ กล้องนี้
หล่อจังไม่เจอ
ขอกล้องนี้นะคะพี่หนุ่มขาหนึ่งสองโอเคค่ะ
หนุ่มน้องด้วยหนุ่มน้องจำ
พี่หนุ่มเดี๋ยวกล้องนี้หน่อยค่ะ
น้องนายนะไม่รู้จะเลือกใครเลย
เออ
ได้ทำไมนะ
ไม่บอกว่าพี่หนุ่มหรือน้องนาย
น้องนายไม่รู้จะเลือกใครเลย
อ๋อ